ถามจริงจะมี qualify ไหมหรือว่าออกเลย
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
ไฟสามดับนะ
สามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟสามดับนะ เอากี่รอบสามรอบนะ
สามรอบสามรอบ
สามรอบ
โอเคสามรอบไฟสามดับนะ
โอ้โห
เป็นไรกันนะ
ท้ายลอยเลยอ่ะ
จูบกันแล้วเหรอ
<laughs> ผมขอโทษพี่
โค้งแรกก็จูบกันแล้ว นี่คุณตามยากแล้วคุณตาล
นั่นแหละ
วันมอไทม์หรือเปล่า หรือว่าตามไหวผมว่าเดี๋ยวพี่มาร์คก็หลุดแหละเนาะ
ไหว
กับคุณเขาก็ไม่เท่าไหร่
อืม
ดูดไปดูดไปดูดคันขาวไป
ผมจะทำสติกเกอร์ภาษาไทยว่ะพี่มาร์ค พี่มาร์คช่วยผมหน่อย
โอ้โหหลุดตามคุณบูมเลยอ่ะ
ผมหลุดแล้ว
โอ้โหเขาเทมาแล้ว
ผมหลุด คุณตาล
หืม
โอเคไหม
อะไร
เอาพี่มาร์คออกไปแล้ว พี่มาร์คช่วยผมทำสติกเกอร์หน่อย
สติกเกอร์อะไรอ่ะ
ขนขิง
อะไรนะ
ขนขิง
ขิง
ขนขิง รถขนขิงเหรอ
แน่นอน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะแซงอ่ะจะแซงอ่ะจะแซงอ่ะจะแซง
โอ้ดูไม่ให้ดูดด้วย
โทษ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 สุดแล้วสุดแล้วเบรกสตีแล้วเมื่อกี้
โอ้โห แล้วเขาจะลึกทำไมเนี่ย
ลึกสุดใจ
จะให้พาเพื่อนไปด้วยเลยอะ ดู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  โอ้โหน่ากลัวจัดเลย
โอ้โหแล้วไม่เลี้ยงหน้ากระดานด้วย
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยจะรั่ว
ไอพี่กลับอยู่ด้านท้ายได้ไงวะเนี่ย
ปาดขวาเพื่อหวังผล
โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่กดเกียร์ผิดไอ้สัตว์
ผิดลายอ่ะ
โอ้ยขอโทษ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 
โอ้โห
ยาวเลยทีนี้
โอ้โหเมื่อกี้ไปกดเกียร์ผิดไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
ยังอีกรอบหนึ่งเถอะ
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้โหเบรกไม่อยู่ แล้วตามคุณบูมมาเลย
เขาเรียกว่าสับขาหลอก หลอกยันตัวเองอ่ะ ไปแล้วบาน รอบนี้บานนะอะไรเข้าตาไม่รู้อ่ะ แต่ไม่ได้ขิงเขาไว้เยอะ
แพ้ไม่ได้นะ
ยอมไม่ได้ <laughs> ขิงเขาไว้เยอะ แสบตาเนี่ย
เอากูตามบาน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 
โหโดนจี้เลยอะ โอ้ยผิดลายแล้ว
โอ้โหช้าไป
ทำไมคันหน้ามันแรงจังวะพี่
ไม่รู้ตามไม่ขึ้นเลยคันหน้า
โอ้ ไหล
อือหือ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
<laughs>
โอ้โหแพ้ได้ไงพี่
ขยี้ตามแป๊บ โอ้ยอะไรเข้าตาวะ
ไม่พี่พลาดเองเมื่อกี้พี่ไปกดเกียร์ผิดไงลงเกียร์ห้าไปลงเกียร์สองเฉย
ไม่ใช่เขาอ้างนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็อ้างเมื่อกี้ โอ้โหถ้าพี่ไม่เข้าเกียร์ผิดหน้าพี่ที่หนึ่งไปแล้ว
นี่คุณบูมฟังไว้คุณบูมฟังไว้
โอ้ย